เมื่อลูกของคุณแม่เริ่มรับประทานอาหารแล้วมีน้ำหนักตกเกณฑ์ให้คุณแม่เพิ่มน้ำหนักด้วยเมนูเหล่านี้ ทารกในช่วงหกเดือนแรกเกิดนะแนะนำให้เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเดียวนะคะดีที่สุดก็นมแม่หากนมแม่ไม่เพียงพอก็สามารถเสริมด้วยนมผงได้ไม่จำเป็นที่จะต้องป้อนอาหารเสริมป้อนข้าวหรือว่าป้อนน้ำนะคะในช่วงหกเดือนแรกเกิดยิ่งน้ำนะคะมีเพียงพออยู่แล้วกับความต้องการของร่างกายเพราะในนมก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญคุณแม่ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องให้ลูกกินน้ำตามด้วยกินนมนะคะในช่วงหกเดือนแรกหลังจากหกเดือนไปแล้วนะคุณแม่ก็สามารถให้ลูกดื่มน้ำได้เป็นน้ำต้มสุกนะคะแล้วก็ควบคู่กับอาหารเสริมได้เลยหกปีเอ่อขออภัยนะคะในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยนมยังเป็นหลักนะคะหนึ่งปีแรกเนี่ยนมยังเป็นหลักอาหารเสริมเนี่ยเป็นรองนะคะเราที่จะให้ลูกของเราเริ่มรับประทานอาหารก็จะได้รู้ว่านอกจากนมแล้วก็ยังมีอาหารอื่นๆนะเสริมเข้ามาที่จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตที่จะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะจะได้เรียนรู้สำหรับอาหารแต่เมื่อลูกของคุณแม่อายุหนึ่งปีขึ้นไปแล้วอันนี้สำคัญมากอาหารจะต้องเป็นหลักนะคะนมจะต้องเป็นรองนะคะไม่ใช่คุณแม่บางคนลูกหนึ่งปีสองปีแล้วลูกยังอาศัยนมเป็นหลักนะกินนมวันหนึ่งนะคะโอ้โหหลายกล่องเลยนะก็ทำให้เด็กเนี่ยก็ไม่กินข้าวก็ส่งผลทำให้นะคะเด็กอาจจะมีน้ำหนัก น้อยหรือว่าน้ำหนักตกเกณฑ์ได้เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะคะคุณแม่หนึ่งปีถัดไปนะควรที่จะเน้นเรื่องของอาหารเป็นหลักให้นมแค่เป็นรองแค่นั้นเองคราวนี้เมื่อคุณแม่บางคนนะคะลูกอายุหนึ่งปีแล้วเนี่ย ลูกเริ่มรับประทานอาหารแล้วนะคะน้ำหนักลูกอาจจะขึ้นน้อยน้ำหนักตกเกณฑ์นะคุณแม่ให้เสริมนะคะเมนูเหล่านี้ที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักของลูกแต่ว่าเน้นย้ำสำคัญนะคะว่าคือจะต้องให้ลูกกินนมเป็นรองอย่านมเป็นหลักคุณแม่บางคนไม่ตื่นมาให้ลูกกินนมก่อนแล้วถึงป้อนข้าวลูกก็ไม่กินข้าวนะต้องให้ลูกกินอาหารตามมื้อเป็นหลักนะคะสามมื้อถึงห้ามื้อนะคะในระหว่างวันเนี่ย เมนูอาหารหรือว่าอาหารที่ควรจะมีนะคะให้กับลูกในแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะช่วยเพิ่มน้ำหนักให้ลูกนะคะสิ่งแรกเลยก็คือพวกเนื้อหรือว่ากลุ่มโปรตีนโดยเฉพาะพวกเนื้อปลานะคะลูกจะค่อนข้างชอบเพราะว่าย่อยง่ายเด็กบางคนไม่กินเนื้อหมูเนื้อไก่ อาจจะย่อยยากหรือเคี้ยวยากเขาอาจจะไม่ชอบนะคะคุณแม่ก็ควรหาเนื้อปลาให้หลากหลายให้สลับกันไปนะเริ่มต้นที่ปลาน้ำจืดก่อนแล้วถึงเป็นปลาทะเลนะคะเพราะว่าจะให้โปรตีนสูงมากๆเลยข้อที่สองนะคะก็คือเมนูเกี่ยวกับไข่นะไข่ทั้งฟองเลยนะคะเมื่อหนึ่งปีขึ้นไปนะกินได้เลยทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะอาจจะทำเมนูหลากหลายไข่ตุ๋น ไข่ต้มอ่าไข่เจียวนะคะคุณแม่สลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปหรือจะนำไข่นะคะมาเป็นส่วนประกอบของอาหารควรจะให้ลูกกินไข่นะวันละ หนึ่งถึงสอง ฟองนะสำหรับเด็กเนี่ยรับประทานไปได้เลยไข่ทั้งใบนะคะสิ่งที่สามนะคะที่ควรจะเสริมให้ลูกก็คือเรื่องของโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยโปรตีนสูงวิตามินเยอะนะคุณแม่ควรให้ลูกรับประทานโยเกิร์ตนะคะดีที่สุดก็เป็นรสธรรมชาติไม่ควรเป็นรสที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเพราะอาจจะทำให้ลูกของเราติดรสหวานได้ข้อที่สี่นะคะก็คือพวกเนยนมหรือว่าชีสนะคะพวกนี้ถ้ามีส่วนประกอบของอาหารเป็นพวกเนยนมหรือชีสเนี่ยก็จะทำช่วยทำให้ลูกเจริญอาหารแล้วก็เนยนมชีสเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยนะคะช่วยในการเพิ่มน้ำหนักของลูกด้วยข้อที่ห้านะคะก็คือเรื่องของผลไม้ก็ควรที่จะมีเสริมด้วยคุณแม่บางคนไม่นึกถึงผลไม้เลยนะคะเวลาให้ลูกกินให้ลูกกินแต่ของทอดไก่ทอดเนื้อทอดอะไรทอดนะคะควรที่จะมีผลไม้เสริมให้ลูกด้วยโดยเฉพาะพวกกล้วยนะคะกล้วยหอมเนี่ยให้พลังงานสูงเหมาะมากๆเลยสำหรับเด็กนะที่มีน้ำหนักตกเกณฑ์นะคะอาจจะเป็นกล้วยเป็นลูกหรือแปรสภาพเป็นเค้กกล้วยหอมหรือ อะไรก็ได้นะคะที่นำไป ส่วนประกอบนะคะของของหวานก็ได้นะคะแล้วก็ อะโวคาโดนะคะอะโวคาโดก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ให้พลังงานสูงนะคะไขมันดีเหมาะมากๆเลยสำหรับเด็กนะคะที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักน้อยหรือว่าน้ำหนักตกเกณฑ์นะคุณแม่ก็ทำให้หลากหลายสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วก็อันที่หกนะคะก็คือ <coughs> มันฝรั่งบดค่ะมันฝรั่งบดนี่เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตชั้นเยี่ยมเลยนะคะไม่จำเป็นว่าลูกจะต้องกินข้าวเด็กบางคนเขาก็เบื่อข้าวนะคุณแม่อาจจะมีมันฝรั่งบดเนี่ยทดแทนนะคะอาหาร กลุ่มข้าวหรือว่ากลุ่มคาร์โบไฮเดรตได้ก็จะช่วยนะเสริมพลังงานให้ลูกช่วยเพิ่มน้ำหนักลูกได้ดีเลยทีเดียวนะคราวนี้ <coughs> น้ำหนักของลูกนะคะจะมากจะน้อยอ่าขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะขึ้นอยู่กับข้อแรกเลยก็คือเรื่องของโรคประจำตัวของลูกนะลูกมีโรคประจำตัวอะไรไหมหรือว่ากำลังเจ็บป่วยไม่สบายไหมสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้น้ำหนักของลูกเนี่ยตกเกณฑ์ได้ข้อที่สองนะคะก็คือเรื่องของการอบรมเลี้ยงดูโดยเฉพาะเรื่องของการรับประทานอาหารคุณแม่บางคนตามใจลูกจนเกินไปให้ลูกกินอาหารที่ชอบกินแต่ไก่ทอดไก่ทอดก็กินแต่หนังเนื้อไม่เอาอะไรเงี้ยทุกมื้อทุกมื้อก็ส่งผลทำให้ลูกเนี่ยค่ะอาจจะขาดสารอาหารได้น้ำหนักตกเกณฑ์ได้เพราะฉะนั้นควรให้ลูกรับประทานอาหารที่หลากหลายแล้วก็ครบห้าหมู่สิ่งที่สามนะคะที่มีผลกับน้ำหนักของลูกก็คือเรื่องของ การนอนหลับพักผ่อน หรือว่าเรื่องของการออกกำลังกายนะคะมีส่วนนะถ้าเด็กบางคนที่ได้เล่นได้ออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆเนี่ยก็จะส่งผลทำให้นะคะเด็กรับประทานอาหารอร่อยนอนหลับสบายทำให้ร่างกายเจริญเติบโตดีเพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้ก็สำคัญมากๆนะคะสำหรับการเพิ่มน้ำหนักของลูกไม่เฉพาะเรื่องของอาหารอย่างเดียวเรื่องของอารมณ์เรื่องของการอบรมเลี้ยงดูสภาพร่างกาย ความเจ็บป่วยต่างๆก็มีส่วนสำคัญมากๆอย่าดูแต่เรื่องอาหารอย่างเดียวคราวนี้เรื่องของวิตามินเสริมนะคุณแม่บางคนถามเข้ามาเยอะมากว่าจำเป็นไหมที่จะต้องให้ลูกรับประทานวิตามินเสริมนะที่จะจำหน่ายตามร้านขายยานะคะหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเนี่ยนะคะถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้มีความจำเป็นแต่เราก็ถ้าอยากให้ลูกเสริมวิตามินต่างๆคิดว่าไม่เพียงพอก็สามารถนะคะหามาให้ลูกรับประทานได้สำหรับวิตามินเสริมนะสำหรับเด็กอาจจะช่วยเรื่องของเจริญอาหารหรือเด็กบางคนมีภาวะซีดก็อาจจะช่วยเพิ่มนะคะจำนวนเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นซึ่งเราสามารถขอคำแนะนำนะคะจากคุณหมอหรือว่าเภสัชกรตามร้านขายยาได้เลยสำหรับวิตามินเสริมที่จะเหมาะกับลูกเราที่จะให้ลูกของเรารับประทานนั่นเองค่ะ